เตรียมปั๊มก่อนขึ้นประกอบครับผม ปั๊มเก่าญี่ปุ่นครับ เคล็ดลับความเงา ความใหม่ ฉีดไปเลยครับผม ทิ้งไว้ 10-20 นาที ฉีดทุกซอกทุกมุมนะครับ ปั๊มเป็นปั๊มเก่าญี่ปุ่นนะครับ เปิดตู้คอนเทนเนอร์จากญี่ปุ่นเลย มาก็จะมีคราบฝุ่นคราบโคลนคราบน้ำ เป็นธรรมชาติของเก่าเชียงกงนะครับ เราก็ต้องมาทำความสะอาดให้มันน่าจับน่าใช้ เรียบร้อยทิ้งได้นี่ครับ เคล็ดลับ ใช้ได้ทุกยี่ห้อครับ นี่ น้ำยา ฉีดล้อฉีดยาง แบบโฟมครับ เคลือบเงาด้วยในตัวโอเคครับสวัสดีครับผม